พี่เอเปิดเพลงอะไรของพี่เอวะ สเวตเตอร์ไม่มีหมวกนะคะ ป้ายซิมบ้า โอ้ยแสงสว่างมาเลยวันนี้
สว่างหรือว่ามืด นี่ปักนะนี่
นี่งานปักงานปัก รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ ยังโปรอยู่ 2,900 บาท forever ค่ะพี่ตัวนี้ งานสะอาดอยู่นี่ ใครสนใจอยากรับได้เลยนะคะบางคนเอาไปตัดเป็นเสื้อขอบขายนะพี่เด็กวัยรุ่นชอบมาก กระสอบ 45 กิโลนะคะเฉลี่ยประมาณ 100 ตัวบวกลบ
รัสเซลตัวนี้รัสเซล ตัวนี้ลายมันแปลกๆ
ช่วงนี้แบบเริ่มลมเย็นๆแล้วอ่ะคุณพี่
โคลัมเบีย
โคลัมเบีย บางคนชอบสีพื้นนะ คือเด็กนักเรียนอ่ะเขาจะเอาไปใส่กับชุดนักเรียนไงพี่ ใส่แบบไหนอ้วนบอกไป
ใส่ไปโรงเรียนได้อุ้ยมีโคลัมเบียอีกแล้ว
โคลัมเบีย2ตัวแล้วจ้ะคุณพี่จ๋า
ใส่ไปโรงเรียนแบบ
ใส่กับเสื้อนักเรียนได้อะเนาะเด็กนักเรียนเขาเลยชอบนะคะแชมเปี้ยนจ้าตัวนี้ผ้าไม่หนามากนะคะ
แบรนด์นางก็ดีอยู่นะ
ใส่ได้ทั้งชายหญิงเลยนะ
นี่แบรนด์พิงค์ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะวันนี้ก็เย็นทั้งวันเลยนะ ต่างจังหวัดบางที่น่าจะหนาวกันแล้วเนาะ
มีทั้งซิปทั้งสวมเลยนะคะปนกัน
ตัวหนังสือปักปัก CK จ้าเอ้ยแบรนด์เลิศ
แบรนด์หลายตัวแล้วนะเนี่ยคุณพี่งานค่อนข้างดีเลยนะคะ 2,900 บาท เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ 10% นะคะว่า
นี่ตัวนี้
บางตัวก็มีสกรีนบางตัวก็เป็นสีพื้นนะคะไปแยกทำราคานะใครชอบสีพื้นก็ไปทำราคาใครชอบมีลายก็แยกไปทำราคานะคะ คือช่วงเนี้ยแบบลมเย็นเริ่มมาแล้วคือใครขายก่อนรวยก่อนจริงๆนะไอ้พวกเนี้ยบอกเลย พี่เอมาช่วยมุกกัง นี่นะ ตัวนี้ก็มีแบบว่าสกรีนบ้างสกรีนเยอะสกรีนน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะคุณพี่ นี่เห็นปะ งานเลิศรีวิวส่งฟรีด้วยนะคะ 2,900 บาทเท่านั้นพี่จ๋า
ผ้าสะอาด
ผ้าสะอาดแต่ว่า มีซิปมีสวมปนกันนะพี่นะ บางตัวก็ซิปบางตัวก็สวม H&M ค่ะ อุ้ยดูความอลัง ดูความปักหมุดปักเพชรของเขานะคะ
ตัวการ์ตูน
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวการ์ตูน
การ์ตูนอะไรเนี่ย
อ๋อ Uniqlo
ว่าและเห็นป้าโดดเด่นเป็นสง่า Uniqlo นี่เองนะคะการ์ตูนเป็นปักๆด้วยพี่จ๋า
Uniqlo
อุ้ยน่ารัก นี่น่ารักมากเลย
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
น่ารักมากเลยเนาะ
เหมือนตัวที่อยู่ในสติกเกอร์อะ
สติกเกอร์ลายใช่
สติกเกอร์เออ สติกเกอร์ลาย
นี่ตัวนี้ก็ออกแนววินเทจนะคะคุณพี่
อุ้ย H&M
H&M อีกแล้วเป็นเสื้อ crop ป่ะตัวนี้อารมณ์คล้ายๆเสื้อ crop เลยนะคะตัวนี้
ปักกำมะหยี่
เลิศเลิศเลิศ แค่แบรนด์ก็เลิศแล้วอะ นี่ตัวนี้ก็ออกแนววินเทจนะคะเขาจะไปแยกทำราคากันเนาะ โอ้ยปักอีกแล้วเฮ้ยเลิศ งานได้อยู่เนาะ นี่งานไง สีพื้นก็มีนะคะพี่
ปักดอกไม้น่ารัก
ปักดอกไม้สวยมาก เอาออกหน่อยโอเค ใครรับรีวิวส่งฟรีไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งนะคะพี่ใครรับกระสอบใหม่คือโอนแต่ค่าสินค้าค่าขนส่งไปจ่ายปลายทางได้เลยกระสอบหนึ่งมันใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคุณพี่อุ้ยสีแดงสวยมากเลยอ้วน โอ้โหเป็นไงเป็นไง
แฟะ
บอกแล้ว ใช่พี่ทิพวรรณงานดีงานสะอาดเลยดูดิโอ้ยชอบตัวนี้
อืม
อันนี้เป็นสกรีนมะ
อืม
สกรีน รีวิวส่งฟรีนะคุณพี่จ๋าหรือใครอยากเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองก็ได้ Hollister จ้าคือแบรนด์นางเยอะอยู่เด้อแบรนด์มากแบรนด์น้อยแล้วแต่กระสอบนะคะคุณพี่ คละไซส์ใส่ได้ทั้งชายหญิงเลยเอาไปลูกหนึ่งนี่แบบเป็น100ตัวเลยอะ
<laughs>
พี่เอบอกเสียความมั่นใจเลยกระสอบ45กิโลค่ะประมาณ100ตัวบวกลบนะคะคุ้มมากจริงๆตอนนี้ลมหนาวมันเริ่มมาแล้วอ่ะถ้าเกิดเราขายก่อนนะเราก็จะมีลูกค้าก่อนนะคะ
อืม
ลูกค้าก็จะติดตามเราเยอะกว่าเนาะ ขายก่อนรวยก่อนอ่ะง่ายๆเลย
ฟิลล่า
ฟิลล่าเฮ้ยเลิศ
ดูดิปักตัวเบลเลอร์เลยโลโก้ใหญ่
โอ้ย big logo มาก
ฟิลล่าตัวเป็นพันนะในช็อปอะ
โอ้ย คุ้มมากเลยอ่ะพี่ มีแบรนด์เยอะอยู่นะคะนี่ เนี่ยสีพื้นแบบนี้คือเด็กวัยรุ่นถามหากันเยอะมากไม่รู้เพราะอะไรนะคะตอนนี้
ขอแบบสีพื้นล้วน
แต่ ใช่ขอสีพื้นล้วนๆแต่คือเราไม่มีนะมันก็จะปนๆกันเนาะพื้นเยอะลายเยอะก็แล้วแต่กระสอบไปอีกทีนะคะคุณพี่ เห็นปะโอ้ยลายน่ารัก นกมาเป็นครอบครัวเลย รีวิวใครส่งฟรีนะคะโอ้สวยเนี่ยพี่นงเยารับเลยไหมลูกนี้ ฟิลล่าตัวเมื่อกี้สวยมากแบบ big logo เลยอะ โอ้ยสวยสวย อันนี้เป็นเริ่มเลื่อม เอาไปซักบางคนเอาไปซักรีดนะคะบางคนเอาไปรีดอย่างเดียวนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่เลอะไม่ต้องไปซักเนาะรีดอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ
ๆเซลล์
ลาเซลโอ้ยลาเซลก็สวยดูดิมันใส่ได้ทั้งชายหญิงรับรีวิวได้เลยค่ะเดี๋ยวให้กดถูกใจให้ก่อน
<laughs> ตัวนี้น่ารัก
โอ้โหอลังความอลังโอ้โหเบรกหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ผ้าเบรกหมด
ลากมาเลย
ใครอยากได้กระสอบใหม่นะคะสั่งได้เลยพี่จ๋าตอนนี้คุ้มมากปีที่แล้วราคาแบบว่าพุ่งทะยานมากนะคะ เบอร์1ปีที่แล้วอยู่ที่ 3,500 เลยนะ ถ้าเข้าสู่หน้าหนาวจริงๆอ่ะพี่อารมณ์แบบว่า คนนั้นก็อยากขายคนนี้ก็อยากขายอ่ะพี่เข้าใจปะ แล้วทุกคนก็จะแย่งกันซื้อของนะคะราคาของก็จะสูงขึ้น เห็นปะใส่ได้ทั้งชายหญิงเลย อุ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้น่าจะผู้ชายใส่เนาะ รับกระสอบใหม่ได้ไปลุ้นเลย อ่ะติดฮูดมาน่ารัก กางเกงยีนชาย 6,500 มายัง <laughs> ยังเลยพี่อัมพร น่าจะใกล้แล้วแหละน่าจะอาทิตย์หน้า ของไม่พอขายเลยนะช่วงนี้ ลูกค้าขายเก่งมาก ลูกค้าโกดังสาย2นี่แบบ ทำไมขายเลิศทุกคนอย่างนี้เนี่ย ติดตามเลยแค่จะรีวิวพยายามรีวิวทุกวันนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นแบบเอ้ยของอะไรเข้าบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้ยมิกกี้ป้ายก็มิกกี้เลยคุณพี่จ๋า อุ้ยนี่สกรีนแบบแน่นมาก ใส่เราเลยอะอีกแหละ เอองานดีแจนสปอร์ต เอาไปตัดก็ได้นะบางคนตัดเป็นเสื้อ crop นะคะบางคนไม่ตัดขายแบบนี้เลยก็ได้แล้วแต่ความสามารถความต้องการของแต่ละคนเลยพี่จ๋า
น่ายิ้มน่ายิ้ม
ยิ้มเห็นแล้วก็อารมณ์ดี เออ Hollister ปะ ดิ Hollister ตัวเบลเลอร์เบล่า
ลิสเตอร์
นี่เห็นปะงานสะอาดอยู่นะเนี่ย
เซล
ลัสเซลตัวนี้ I am อะไรเนี่ย I am อะไรเนี่ย <laughs> เห็นไง บอกแล้วความเลิศ นี่น่ารักที่เบถืออ่ะ เฮ้ยโคตรเท่เลยตัวนี้เอออกหน่อยมันสูง
สวัสดีครับ
ปากอันนี้ปากเฮ้ยปากเลิศมากเลยอ่ะผ้าดีมากตัวนี้
ยิ้มก็นิ่ม
เอออกหน่อย โอเคพอละ อะไรอ่ะอ้วนปากใครร้อนเงินพอดีเลยเนี่ยเจ้าของเอฟได้ฮะแก่เพชรขาย
ใครร้อนเงินเปล่า ยังไม่หมดหรอ
ยังเลยส่งตัว
แม่วางแล้ว
เอรีดอยู่ หมดแล้วนะคะอ้วนเอาไปวางให้หน่อยเฮ้ย
โอ้มันมาอยู่ตรงนี้แต่ตอนไหนนี่
เออ <laughs> แคปหน้าจอเลยคุณพี่จ๋าใครจะสั่งนะคะ 2,900 บาทราคาโปรโมชั่นเลยตอนนี้